สวัสดีครับ รีวิวหนังกับถังป๊อปคอร์น วันนี้อยากมีชีวิตรอดต้องขอยอดไลค์กับ Hashtag Alive
여기까지. 구독과 좋아요.
Hashtag Alive เป็นหนังซอมบี้สัญชาติเกาหลีของผู้กำกับโซอิลฮยอง หนังเรื่องนี้มีพื้นฐานมาจากสคริปต์เรื่อง Alone ของแมตต์เนลเลอร์ ซึ่งเป็นผู้กำกับและคนเขียนบทในฮอลลีวูด โดยที่ตัวเนลเลอร์เองก็ได้ร่วมกับผู้กำกับโซอิลฮยองในการเขียน Hashtag Alive เพื่อรองรับตลาดเกาหลีใต้โดยเฉพาะ เพื่อให้เข้ากับธีมหลักเรื่องโซเชียลมีเดียก่อนที่หนังจะเข้าฉายในเกาหลีใต้ ทาง Lotte Entertainment ผู้ผลิตก็ได้เปิด ไอ จี ชื่อ Alive Junwoo เพื่อโปรโมทหนังและทำให้คนดูรู้สึกมีส่วนร่วม โดยขึ้นข้อความในประวัติย่อของ ไอ จี ว่า หากใครมีชีวิตรอด โปรด ดี เอ็ม ถึงผมด้วย ผมยัง Hashtag มีชีวิต Hashtag เอาชีวิตรอด สำหรับเนื้อเรื่องย่อ Hashtag Alive เล่าเรื่องของอู Junwoo เด็กหนุ่มที่ติดโซเชียล ผู้ชอบหมกตัวอยู่ในห้อง และจมอยู่กับเกมออนไลน์ เขาไม่สนใจโลกของความเป็นจริงมากนัก กระทั่งเกิดเสียงดังโวยวายขึ้นจากภายนอก เมื่อออกไปดู เด็กหนุ่มก็ต้องตกใจกับสิ่งที่เห็น บ้านเมืองสับสนวุ่นวาย ผู้คนวิ่งหนีกันอย่างชุลมุน บางคนก็ทำตัวประหลาด วิ่งไล่กัดกินคนอื่น เกิดระเบิดขึ้นในหลายจุด ทุกอย่างดูเหมือนวันสิ้นโลก ด้วยความตื่นตระหนกและหวาดกลัว Junwoo จึงตัดสินใจซ่อนตัวอยู่ในห้อง และต้องเอาตัวรอดจากความเป็นจริงที่โหดร้าย ด้วยความสามารถที่เขาเองไม่เคยมี Hashtag Alive ไม่ได้มีอะไรให้พูดถึงมากนักในแง่ของโปรดักชัน มุมกล้องและวิธีการตัดต่อก็ดูธรรมดาเหมือนละครเกาหลีทั่วไป ทั้งที่ถ้าเล่นมุมกล้องก็จะช่วยสื่ออารมณ์ได้มากขึ้น รวมถึงการเล่าเรื่องผ่านกล้องมือถือหรือโดรนให้มากกว่านี้ ก็จะช่วยให้น่าสนใจขึ้นได้ การตัดต่อหากทำให้ฉับไวก็จะทำให้ลุ้นตามได้ดีขึ้น ภาระหนักก็เลยไปตกอยู่กับซาวด์ที่ต้องเป็นเครื่องมือหลักในการควบคุมอารมณ์ของหนังเรื่องนี้ อย่างไม่ค่อยจะได้ผลเท่าไหร่นัก เพราะอย่างอื่นไม่ช่วยส่ง ประโยชน์เดียวของมุมกล้องในเรื่อง คือช่วยลดราคาค่าทำซอมบี้ โดยจับที่หน้าของตัวเอก และใช้เสียงแทน ซึ่งค่อนข้างจะเป็นเทคนิคที่แต่เอามาใช้ไม่ถูกทางอย่างนี้ ก็จะทำให้หนังดูราคาถูกมาก พูดถึงราคาแล้วเนี่ย ก็ต้องขอติเรื่องเมคอัพหน่อยครับ คือจากการดูหนังซอมบี้เกาหลีมาหลายเรื่อง มันจะมีลักษณะเฉพาะ คือหน้าม่วง เปื้อนรอยดำถ่าน ปากอมน้ำแดงผสมกาแฟ ทุกตัวดูสุขภาพสมบูรณ์ แข็งแรง ไม่มีตัวไหนที่แขนขาขาด ปากแหว่ง กรามหาย ไส้ทะลัก ขึ้นอืด บางคนเนี่ย ถูกลากไปลุมทึงแล้ว พอกลายเป็นซอมบี้ ก็ยังครบสามสองอยู่ดี แหม่ ศัลยกรรมเกาหลีเนี่ย มันดีจริงๆครับ เรียกว่าไม่สมบูรณ์แบบเป็นซอมบี้ไม่ได้เลย ยังดีที่ แฮชแท็ก Alive ได้เปิดตัวซอมบี้รุ่นใหม่ ในวงการศพเดินได้เกาหลี คือไม่มีตา ถึงอย่างนั้นมันก็ยังไม่ค่อยจะเพียงพอ ทำให้ซอมบี้เกาหลีค่อนข้างราคาถูกมากในสายตาผม หนำซ้ำ ซอมบี้บางตัวในเรื่องยังเต้นเคป๊อปอย่างน่าตลกอีกด้วย การแสดงเองก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนักในหนังเรื่องนี้ ถึงจะได้พักซึงฮเยจากซีรีส์ Memory of Alhambra แต่บทก็ไม่มีอะไรช่วยส่ง เธอเลยไม่ได้โชว์ความสามารถมากนัก Hashtag Alive มีสูตรสำเร็จแบบหนังซอมบี้ทั่วไป คือโลกล่มสลาย ตัวเอกต้องติดอยู่ในที่ใดที่หนึ่ง ซึ่งก็แคบลงในทุกเรื่อง และต้องฝึก skill เอาตัวรอดที่ไม่เคยมี ในแง่นี้นั้น พอเป็นหนังสูตรสำเร็จ เนื้อเรื่องก็เลยพอดูได้ แต่ก็ธรรมดามาก และเรื่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะเบากว่าหนังซอมบี้ทั่วไป เพราะไม่ค่อยเล่นกับจิตใจของตัวเอก ไม่ทิ้งปมในใจ Junwoo ไว้มากพอ การเล่นกับโซเชียลมีเดียที่ดูเหมือนจะเป็นธีมหลัก ก็ทำออกมาได้ไม่ค่อยน่าสนใจ และไม่ค่อยได้เน้นย้ำเท่าที่ควร จึงนำไปสู่ตอนจบที่ค่อนข้างดูตลก บางทีจะทำให้เห็นว่า Junwoo พยายามใช้โซเชียลหาผู้รอดชีวิตคนอื่น หรือไม่ก็เล่าเรื่องผ่านโซเชียลมีเดีย เดินเรื่องด้วยกล้องมือถือไปเลย ก็จะช่วยให้น่าสนใจ และเพิ่มน้ำหนักให้กับธีมหลักได้มากขึ้น เรื่องการเล่นกับจิตใจ ก็สามารถเพิ่มผู้รอดชีวิตแบบต่างๆเข้าไปให้มากกว่านี้ หรือเล่นกับการถูกหักหลังจากโลกออนไลน์ ตรงนี้ก็ยังพอมีช่องว่างให้ใส่ เพื่อดันอารมณ์คนดูให้มากขึ้น บางเรื่องเปิดแล้วก็ไม่ปิด เช่น ตอนที่ Zombie วิ่งกรูกันขึ้นไปบนตึก เหมือนจะมีเหตุการณ์อะไรสักอย่าง แต่แล้วก็ปล่อยผ่านไป ไม่ค่อยจะมีเหตุผลเท่าไหร่ พอพูดถึงเหตุผลแล้วเนี่ย หนังเรื่องนี้ก็ดูจะตามใจฉันเกินไปหน่อย เช่น ไฟดับแล้วก็ยังขึ้นลิฟต์ได้ มีระเบิดแต่ไฟไม่ไหม้ หรือเรื่องเสียงที่ตัวเอกทั้งอาละวาดพังห้อง หรือตะโกนจากระเบียง หนำซ้ำยังออกไปโวยวายให้เห็นด้วย Zombie กลับไม่ค่อยสนใจ แต่เพียงแค่เสียงปืนนัดสองนัด ก็สามารถเรียก Zombie จากทั่วทุกมุมเมืองมาได้ มันก็ดูไม่ค่อยจะ make sense เท่าไหร่ ทั้งที่ในหนังก็แสดงให้เห็นว่า Zombie ในเรื่องนี้ฉลาดพอตัว นอกจากนั้นแล้วก็ต้องขอติเครดิตเปิดเรื่องครับ คือมันไม่สื่ออะไรเลย ไม่ได้ช่วยส่งเสริม หรือทำให้เราเข้าใจเรื่องได้มากขึ้น เป็นสไตล์ที่โบราณมาก ดูน่ารำคาญ เสียเวลา และ production ตรงส่วนนี้ก็ยังดูทุนต่ำมากอีกด้วย ผมว่านะ ถ้ามีงบเหลือ ก็น่าจะเอาไปช่วยเพิ่มค่าแต่งหน้าให้ Zombie จะดีกว่า โดยรวม หนังเรื่องนี้ได้จากผมไป ห้า คะแนนครับ Hashtag Alive ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากมาย แค่พอดูได้ เพราะเป็นพล็อตสูตรสำเร็จ แต่ก็ธรรมดามาก ไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่น หรือน่าจดจำเลย เป็นได้แค่หนังซอมบี้ดาดๆทั่วไป เทียบกับ Train to Busan หรือ Kingdom ไม่ได้ ถึงซอมบี้จะอมน้ำแดงกาแฟจนหน้าม่วงเหมือนกัน แต่ Hashtag Alive ก็ดูเบาหวิวมากกว่า ไม่กดดัน ไม่ลุ้นเท่า เหมือนพยายามทำมาขายช่วงโควิด ที่คนถูกล็อกดาวน์ จะได้มีอารมณ์ร่วมก็เท่านั้น ป๊อปคอร์นถังนี้คงจะเป็นข้าวโพดคั่วเปล่าๆ ไม่มีอะไรพิเศษ จืดชืด ไร้รสชาติ แค่พอกินได้ ไม่ได้อร่อยอะไรมากมาย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ จะช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานถังป๊อปคอร์นได้มากเลยนะครับ หากมีคำถามหรือความคิดเห็นก็สามารถบอกกันได้นะครับ และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ